หลังจากครั้งที่แล้วที่เราได้พาไปรู้จักกับ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณกันมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะขอพาไปชมอารยธรรมที่ใหม่ขึ้นมาอีกสักหน่อย นั่นก็คือ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางสำหรับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางนี้จะมีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ และยังคงอยู่มาจนถึงยุคปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งต่างจากสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณ ที่ส่วนใหญ่มันถูกพังทลายไปหมดแล้ว ยกเว้นเหลือเพียงแค่พีระมิดเท่านั้นนะครับ รวมถึงยังเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้นในแง่ของอารยธรรมด้วย ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย 1. โคลอสเซียม โคลอสเซียมนะครับ ถือเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่ง มันเป็นสนามกีฬากลางแจ้งขนาดใหญ่ของโลก ที่สามารถจุผู้ชมได้มากถึง 50,000 คน ตั้งอยู่ที่ใจกลางกรุงโรม ณ ประเทศอิตาลี โดยลักษณะโครงสร้างของที่นี่จะเป็นอัฒจันทร์ที่เป็นแบบวงรีที่มีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 4 ชั้น โดยภายในสนามจะปูด้วยหินปูน มีทางระบายน้ำเพื่อเอาไว้ไม่ให้น้ำท่วมขังในขณะที่ฝนตก ซึ่งถือได้ว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากๆ และทำให้ผู้ชมได้รู้สึกเข้าถึงนักกีฬามากยิ่งขึ้นครับ และยังถือว่าสนามกีฬาแห่งนี้เป็นต้นแบบให้กับสนามกีฬาในยุคปัจจุบันด้วยนะครับ ในอดีต สนามกีฬาแห่งนี้ถูกใช้สำหรับในการเป็นลานประลองต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของแกลดิเอเตอร์ นักสู้ชาวโรมันที่สร้างความบันเทิงให้กับผู้ชม และนอกจากการต่อสู้ของกลาดิเอเตอร์แล้ว ที่นี่ก็ยังมีการนำสัตว์ป่าต่างๆ มาจัดแสดง และมีการแสดงให้ต่อสู้กับมนุษย์ด้วยนะครับ ซึ่งสัตว์ที่นำมาจัดแสดงส่วนมากก็จะเป็นพวกสัตว์ที่หายาก มีค่าในสมัยนั้น เช่น พวกสิงโต เสือ ช้าง หรือจระเข้นะครับ โดยที่นั่งบนอัฒจันทร์จะถูกแบ่งออกตามชนชั้นจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง ตั้งแต่กษัตริย์ ขุนนาง ราชวงศ์ ชาวโรมันที่ร่ำรวย ประชาชนทั่วไป และข้าทาสก็จะนั่งที่พื้นนะครับ ซึ่งโคลอสเซียมแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเมื่อปีคริสตศักราช 1980 และยังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางเมื่อปีคริสตศักราช 2007 ด้วยนะครับ โดยปัจจุบันสนามกีฬาแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่แวะเวียนเข้ามาเที่ยวชมเพื่อซึมซับประวัติศาสตร์และถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับ 2. สุสานแห่งอเล็กซานเดรีย สุสานแห่งอเล็กซานเดรียถูกค้นพบครั้งแรกโดยบังเอิญในปีคริสตศักราช 1900 เมื่อม้าตัวหนึ่งได้ตกลงไปในช่องทางเข้าสุสาน ซึ่งสันนิษฐานกันว่าสุสานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อช่วงศตวรรษที่ 2-4 หลังคริสตศักราช ตั้งอยู่ที่เมืองอเล็กซานเดรียในประเทศอียิปต์นะครับ โดยขุดลึกเข้าไปในภูเขาหินทรายเป็นชั้นๆ ซึ่งบางช่วงอาจมีความลึกได้ถึง 24 เมตร อีกทั้งยังมีทางเดินกว้างประมาณเมตรเศษๆสุสานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่ฝังศพของครอบครัวขุนนาง และชนชั้นสูงของอเล็กซานเดรีย โดยมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 3 ชั้น ซึ่งชั้นที่ 1 จะมีไว้สำหรับในการเตรียมปลงศพ ส่วนชั้นที่ 2 จะเป็นที่ในการเก็บรักษาศพ และชั้นที่ 3 ครับ จะใช้เป็นที่ในการรวมญาติเพื่อระลึกถึงผู้ตาย โดยจะมีการจัดเลี้ยงกันทั้งวันทั้งคืน ซึ่งเล่ากันว่าตอนที่นักโบราณคดีพบที่นี่เป็นครั้งแรก บนโต๊ะยังมีขวดไวน์และจานอาหารวางอยู่เลยนะครับ ซึ่งสุสานแห่งนี้ได้แสดงถึงการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมอียิปต์ กรีก และโรมัน เช่น รูปสลักของเทพเจ้าที่มีสัญลักษณ์และการแต่งกายแบบกรีกโรมัน แต่มีลักษณะศิลปะและความเชื่อแบบอียิปต์นะครับ หากใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ประเทศอียิปต์ก็ควรหาโอกาสเวลาว่างๆครับ มาเยี่ยมชมที่สุสานแห่งอเล็กซานเดรียนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางเลยนะครับ 3. กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนถือเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่มีชื่อเสียง และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ อีกทั้งยังได้รับการขึ้นทะเบียนโดยองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในปีค.ศ. 1987 โดยกำแพงเมืองจีนเริ่มก่อสร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่ 7 ก่อนคริสตศักราช โดยอาณาจักรแคว้นต่างๆในจีนครับ ได้สร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อป้องกันการรุกรานจากศัตรูที่จะมาจากทางทิศเหนือ และในช่วงศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตศักราช จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ก็ได้ทำการรวมกำแพงของแคว้นต่างๆเข้าด้วยกัน และขยายต่อเติมกำแพงเพื่อป้องกันอาณาจักรจีน จากการลุกรานของชาวมองโกและชนเผ่าเร่ร่อนอื่นๆนะครับ จนมาถึงในช่วงของราชวงศ์หมิง กำแพงเมืองจีนก็ได้รับการบูรณะและขยายต่อเพิ่มเติมอย่างมีนัยสำคัญ โดยกำแพงเมืองจีนจะมีความยาวรวมทั้งหมดประมาณ 21,196 กิโลเมตร ซึ่งมีป้อมและหอสังเกตการณ์ที่สร้างเอาไว้เป็นระยะห่างประมาณ 500 เมตร เพื่อใช้เป็นจุดในการเฝ้าระวังและส่งสัญญาณเตือนภัยเวลาที่ถูกรุกรานนะครับ ซึ่งในปัจจุบันกำแพงเมืองจีนถือเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่มีผู้คนมาเยี่ยมชมมากที่สุดในประเทศจีน ซึ่งถ้าคุณได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองจีน ก็อย่าลืมมาสัมผัสความยิ่งใหญ่ของหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากเห็นจุดสิ้นสุดของกำแพงเมืองจีน มันก็มีภาพเป็นอย่างนี้ครับ 4. สโตนเฮนจ์ สโตนเฮนจ์ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศอังกฤษ และนักโบราณคดียังเชื่อว่า อนุสรณ์สถานยุคหินใหม่นี้ ในช่วงแรกมันถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล แต่เป็นเพียงแค่การขุดคูดิน และการสร้างวงแหวนดินที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 110 เมตร และเริ่มมีการจัดเรียงหินให้เป็นวงกลม และรูปแบบที่ซับซ้อนมากขึ้นในช่วง 2,600 ปีก่อนคริสตศักราช และตลอดในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมา สโตนเฮนจ์ก็ยังได้รับการบูรณะและมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหลายครั้ง เพื่อความแข็งแรงและการคงอยู่ของโครงสร้างหินนั่นเองครับ ซึ่งในตำนานว่ากันว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยใช้หินที่ถูกส่งมาจากเวลส์ และวงเสาหินที่ลี้ลับนี้ก็มีการจัดเรียงตามดวงอาทิตย์ท่ามกลางทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่บนที่ราบซอบีในบริเวณตอนใต้ของเกาะอังกฤษ โดยประกอบไปด้วยแท่งหินขนาดยักษ์ 112 ก้อน ที่ตั้งเรียงกันเป็นวงกลมซ้อนกัน 3 วง ซึ่งสโตนเฮนจ์และบริเวณโดยรอบนี้ถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกในปีค.ศ. 1986 และยังถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางที่ยิ่งใหญ่ และชวนน่าสงสัยเป็นอย่างมาก ว่าใครเป็นคนที่สร้างอนุสาวรีย์แห่งประวัติศาสตร์นี้ขึ้นมา และถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร ถ้าใครที่มีข้อมูลก็แบ่งปันเราที่คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับ 5. เจดีย์กระเบื้องเคลือบ เจดีย์กระเบื้องเคลือบนานกิ่งนะครับ ตั้งอยู่ที่เมืองนานกิ่ง มณฑลเจียงซูในประเทศจีน และยังเป็นหนึ่งในอาคารที่สูงที่สุดในประเทศจีนอีกด้วย เพราะอาคารแห่งนี้มีด้วยกันทั้งหมด 9 ชั้น และมีความสูงรวมประมาณ 79 เมตร ซึ่งลักษณะโดยรวมของเจดีย์จะเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม มุงหลังคาด้วยกระเบื้องเคลือบสีเขียว ที่บริเวณชายคาจะมีการแขวนกระดิ่งไว้ประมาณ 80 ลูกโดยรอบ และองค์เจดีย์ก็ถูกก่อสร้างขึ้นมาจากอิฐที่เคลือบด้วยกระเบื้องสีขาวเป็นหลัก บริเวณยอดจะเป็นทรงกลมที่ต่อขึ้นไปถูกเคลือบด้วยสีทอง มีข้อมูลระบุว่าเจดีย์กระเบื้องเคลือบนี้ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงคริสตศตวรรษที่ 15 ในสมัยของราชวงศ์หมิง ซึ่งด้านนอกของหอคอยจะประกอบไปด้วยอิฐดินเผาสีขาว ซึ่งสะท้อนแสงของดวงอาทิตย์ในแบบที่เป็นประกาย และในเวลากลางคืนก็จะมีการแขวนโคมไฟเอาไว้ด้านนอก เพื่อใช้ในการส่องสว่าง ส่วนสาเหตุของการสร้างเจดีย์นี้ขึ้นมา ก็เพื่อใช้ในการเก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า และเป็นสถานที่สำหรับในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธอีกด้วยนะครับ และที่ผ่านมาเจดีย์แห่งนี้ก็เกิดความเสียหายอยู่หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ฟ้าผ่าในปีค.ศ. 1801 และในช่วงสงครามไท่ผิง ระหว่างปีค.ศ. 1850 ถึง 1864 เจดีย์ก็ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์โดยกองทัพไท่ผิง เนื่องจากถูกมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ที่ถูกต่อต้าน แต่ในปีค.ศ. 2010 ครับ เอกชนก็ได้บริจาคเงิน 1,000 ล้านหยวน เพื่อปรับปรุงหอคอยแห่งนี้ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ซึ่งในปัจจุบันหอคอยแห่งนี้ได้เปลี่ยนจากสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลาง ไปสู่เจดีย์ยุคมิเลเนียมอย่างที่เราเห็นกันแล้วนะครับ 6. หอเอนเมืองปิซา หอเอนเมืองปิซาเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกอีกแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในเมืองปิซาณประเทศอิตาลี หอคอยนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับ เนื่องจากการเอียงของโครงสร้างที่ไม่เหมือนใคร โดยถูกสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1173 และก่อสร้างเสร็จจนสมบูรณ์ในปีค.ศ.
1372 โดยใช้เวลารวมทั้งหมดเกือบ 200 ปีในการก่อสร้างเลยนะครับ ซึ่งหอเอนนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นหอระฆังของมหาวิหารปีซา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจัตุรัสเดลดูโอโม หรือที่รู้จักกันในชื่อของจัตุรัสแห่งวิหาร โดยมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 56 เมตร ซึ่งเดิมทีมันมีความสูงถึง 60 เมตรนะครับ แต่จากการเอียงทำให้หอนี้มันเตี้ยลง และยังมีด้วยกันทั้งหมด 8 ชั้น ซึ่งประกอบด้วยระเบียงและเสาหินอ่อนในแต่ละชั้น โดยการเอียงของหอปิซ่านี้เริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช 1178 ซึ่งเป็นเพียงแค่ 2 ปีหลังจากที่มีการเริ่มก่อสร้าง เนื่องจากพื้นดินที่อ่อนนุ่ม ซึ่งไม่สามารถรับน้ำหนักของหอคอยได้ทำให้ฐานของหอคอยมีการทรุดตัวและมีการเอียงเกิดขึ้น แต่ก็ได้มีการบูรณะอยู่เป็นระยะระยะ จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 1990 ถึงปีคริสตศักราช 2001 หอเอนปีซ่านี้ก็หยุดเอียงและอยู่ในสถานะที่มั่นคง โดยนักท่องเที่ยวยังสามารถขึ้นไปชมวิวด้านบนของหอคอยได้ และมันก็ยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกพร้อมกับจัตุรัสเดลดูโอโมในปีคริสตศักราช 1987 ด้วยนะครับ 7. พิพิธภัณฑ์ฮาเกียโซเฟีย พิพิธภัณฑ์ฮาเกียโซเฟียนะครับ หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งในภาษาตุรกีว่าอายาโซเฟีย ถือเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่มีความสำคัญที่สุดในโลกอีกแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในเมืองอิสตันบูลในประเทศตุรกี อาคารแห่งนี้เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมานานนับเกือบพันปี ของคริสตศาสนานิกายอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ซึ่งถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 532 และต่อมาถูกเปลี่ยนให้เป็นมัสยิดในปีคริสตศักราช 1935 ภายหลังการก่อตั้งสาธารณรัฐตุรกี จนมาถึงในช่วงเวลาหนึ่งก็ได้กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งภายในอาคารถูกตกแต่งด้วยโมเสสทองคำที่แสดงภาพของนักบุญและจักรพรรดิซึ่งโดมของฮาเกียโซเฟียมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 55.6 เมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 31 เมตร นับเป็นหนึ่งในโดมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ฮาเกียโซเฟียได้รับการบูรณะมาหลายครั้งในประวัติศาสตร์ รวมถึงการซ่อมแซมหลังคาโดมที่เคยถล่มลงมาในปีคริสตศักราช 558 และการบูรณะครั้งยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นในยุคของออตโตมัน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง และถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ถูกขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกในปีคริสตศักราช 1985 และในปีคริสตศักราช 2020 ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะของฮาเกียโซเฟีย จากพิพิธภัณฑ์กลับไปเป็นมัสยิด แต่ก็มีข้อถกเถียงจากทั่วโลกถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ปัจจุบันมัสยิดแห่งนี้ก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยว สามารถเข้ามาเยี่ยมชมความสวยงามของมัสยิดได้ในบางพื้นที่นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ ซึ่งบางแหล่งข้อมูลก็มีการจัดอันดับที่แตกต่างกันออกไปบ้างเล็กน้อย อย่างเช่น บางที่ก็บอกว่าต้องมีป้อมซิทาเดลในประเทศอียิปต์ อารามกูนีในประเทศฝรั่งเศส อาสนวิหารอีลีของประเทศอังกฤษ และทัชมาฮาลของประเทศอินเดียด้วยนะครับ ซึ่งเราหวังว่าคุณคงจะชอบคลิปนี้นะครับ และถ้าไม่เป็นการรบกวน ก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กันหน่อยนะครับ จะได้เป็นเพื่อนกันไปนานๆ บาย